4 เรื่องความน่ารักของสุนัขพันธุ์บางแก้วใครเลี้ยงมันก็ต้องหลงใหลความน่ารักของมัน เรื่องที่หนึ่ง ขี้อ้อนมากๆเนาะ ความขี้อ้อนของคุณนายก็คืออันดับหนึ่งเห็นไหมมันชอบมาเวลาปิวเข้ามามันจะเข้ามาแล้วก็มาหาตัวอย่างนี้แล้วก็ชอบมาซุกตอนนี้มันเหนื่อยไงเพราะว่าแม่พาออกมันไปขี้ความขี้อ้อนนี่คืออันดับหนึ่งเลยของสุนัขพันธุ์บางแก้วถ้าใครได้ไปเลี้ยงก็โอ้โหชอบรักมันมากๆเลยนะนี่คุณนาย เรื่องที่สองของสุนัขพันธุ์บางแก้วนะครับความน่ารักของมันก็คือ เวลาจะกินข้าวถ้าได้ยินเสียงกะละมังเคาะเมื่อไหร่มันจะเรียกเราทันที ว่ามันจะหิวแล้ว ความน่ารักของมันอันที่สองนะครับ ความน่ารักอันที่สาม เวลา จะ ปวดขี้หรือปวดเยี่ยวเรียกหาตลอดร้องหา ว่าจะเยี่ยวจะขี้ ความน่ารักอันที่สี่นะครับคือการ กินอาหารเก่งมาก และกินอาหารจุ ความน่ารักสี่อันดับที่ปิวได้เลือกมานี้นะครับก็เป็นความน่ารักของเจ้าตัวทั้ง 3-4 ตัวนี้นะครับที่อยู่ในกรงนี้นะครับก็เป็นความน่ารักของมันเลยนะครับซึ่งความสีน่ารักของมันนี้นะครับก็เป็นเฉพาะเจาะจงนะครับบางฟาร์มนะครับที่เขาเลี้ยงสามารถเลี้ยงได้แบบความน่ารักขนาดนี้เลยนะครับก็เพชรไพลินฟาร์มนะครับก็เลี้ยงเป็นแบบความน่ารักของมันก็คือจะไม่ปล่อยให้มันไปกัดคนอื่นแล้วก็จะไม่ปล่อยแบบเพ่นพ่านนะครับคือให้อยู่ในกรงแล้วก็ บางทีก็จะพาออกไปข้างนอกนะครับซึ่งพาออกไปข้างนอกนี้ก็คือจะทำสายจูงแล้วก็ออกไปบริเวณแถวๆหน้าบ้านนะครับอาจจะพาไปขี้ไปเยี่ยวมากแต่ก็ไม่ได้พาแบบไปพลุกพล่านที่คนพลุกพล่านมากนะครับก็เป็นความน่ารักของ4ตัวนี้หรือ5ตัวนี้นะครับที่เป็นของฟาร์มเพชรไพลินฟาร์มนะครับก็ปิวขอฝากไว้นะครับสำหรับฟาร์มเพชรไพลินนะครับถ้าใครอยากจะนี่นะครับพอดีนี่ที่ปิวได้ลงเดี๋ยวจะลงคลิปอันนี้ไปก่อนเพราะว่ามีคลิปหนึ่งนะครับที่ปิวได้พาทัวร์ในเพชรไพลินฟาร์มนะครับใน EP ที่2นะครับซึ่งเจ้าตัวคุณนายนะครับที่ปิวได้บอกว่าพาไปผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะมีลูกอีกประมาณ2เดือน3เดือนนะครับเดี๋ยวปิวจะอัปเดตข่าวไปเรื่อยๆนะครับก็ปิวขอฝากไว้นะครับถ้าใครอยากจะติดต่อสอบถามหรืออยากจะ inbox มาใน Facebook นะครับก็เดี๋ยวปิวจะทิ้งลิงก์ ทางเพจฟาร์มไว้ให้ข้างล่างนะครับก็สำหรับวันนี้ปิวขอตัวลาไปก่อนนะครับกับความน่ารักของเจ้า สุนัขพันธุ์บางแก้วนะครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย